이제 내가 다 보살필 거니까.
I heard she refers to the writers by number.
You're one, two, three.
난 네가 온 게 꼭 운명 같다는 생각이 든다.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฟัง เก้าสิบแปด E D S ทุกคนด้วยนะคะ ปกติแล้วจะได้ยินเสียงเอ็มผ่านทางหน้าไมค์แต่ว่าวันนี้ค่ะมี E D S Movie Time มาฝากกันเช่นเคยเลยกับ สาม ภาพยนตร์นะในสัปดาห์นี้ที่เอ็มบอกเลยว่าน่าติดตามมากทั้ง สาม เรื่องเลยนะ มาที่เรื่องแรกดีกว่า เป็นเรื่องที่เอ็มเองอยากดูมากแม้ชื่อไทยของเขาจะงงๆไปบ้างนิดนึงนะคะ นี่คือ Intruder นะ แต่ชื่อไทยเนี่ยคืออย่าให้ยูจินเข้าบ้าน ตอนแรกเราฟังแล้วก็เอ๊ะ ใครนะยูจิน ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นแนว thriller นะคะ แล้วก็ลึกลับสยองขวัญ เรื่องราวของตัวเอกของเรื่องเลยก็คือยูจินนั่นแหละ เธอเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่หายออกไปจากบ้านหายตัวไปเลย คือแบบ gone missing ยี่สิบห้า ปีก่อนนะคะ แต่พอเธอกลับมาในบ้านกลับมาอีกครั้งเนี่ย
좀 이 상해. 낯선 사람 와 서 돌아다 니
ก็เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม แล้วครอบครัวเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยนะคะพี่ชายของยูจินเองเนี่ยกลับรู้สึกว่า
이상한 게 아니라 어색 한 거지. 심리적 인 토스 이기도 하고.
เอ๊ะ
누구야?
หรือว่าเธอคนนี้ไม่ใช่น้องสาวคนเดิมที่เคยรู้จักนะคะแล้วก็พยายามค้นหาความลับที่ยูจินกำลัง
기억 못하는 건 아니 야. 난 한 눈에 알아 봤는 데.
이 제 최면 치 료 그만하자.
ซ่อนไว้อยู่ นี่อาจจะเป็นเหตุผลนะที่ชื่อไทยก็คืออย่าให้ยูจินเข้าบ้าน
이 여자 유진이 아니 야.
ดังนั้นใครที่ชอบภาพยนตร์แนวที่หายใจไม่ทั่วท้องนะคะ พลาดไม่ได้เลยเรื่องนี้นะ Intruder ตอนที่ภาพยนตร์เรื่องที่ สอง เลยนะคะ นี่คือ LateNight นั่นเองค่ะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับวงการบันเทิงนี่แหละ ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับแคทเธอรีนค่ะ เป็นพิธีกรทอล์กโชว์ตัวแม่คนหนึ่งเลยนะ เขาเนี่ยกำลังจะต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เรตติ้งรายการของเขาเนี่ยกลับมาปังกลับมาพุ่งอีกครั้งค่ะ โดยเธอเองก็ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะ ก็เลยมีอีกคนนึงมาช่วยเธอก็คือมอลลี่ ซึ่งมอลลี่นะคะเป็นนักเขียนหญิงคนเดียวของทีมเลยที่จะมาร่วมกอบกู้เรตติ้งนะคะ แล้วก็เรียกคืนตำแหน่งพิธีกรตัวแม่ให้กับเธอ ดังนั้นเรื่องนี้นะคะเราจะได้เห็นการทำงานของเบื้องหลังเลยว่าเขาต้องสู้แค่ไหน แล้วก็เบื้องหน้าเนี่ยว่าโอ้โหวันหนึ่งถ้าเรตติ้งเราตกเนี่ยเราต้องทำขนาดไหน เพื่อจะให้รายการเรากลับมาดัง กลับมาปังอีกครั้ง ดังนั้นใครที่อยากจะรู้เรื่องราวในวงการนะห้ามพลาดเลยสำหรับเรื่อง LateNight ค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้าย โอ้โห เรื่องนี้แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นแนวไหนนะคะ Lingering หรือว่าชื่อไทย โรงแรมผีจองเวรนั่นเองนะ นี่คือหนังผีแน่นอนคุณผู้ฟังใครที่ชอบแนวแบบขนลุกขนลุกนะพลาดไม่ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยสู่โรงแรมพิศวงค่ะ ที่เต็มไปด้วยกฎประหลาด เรื่องราวของยูมินะคะ แล้วก็น้องสาวคือยูมิกับน้องสาวเนี่ยเขาเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนสนิทของคุณแม่นะแล้วก็ไปพักโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะ แต่สุดท้ายค่ะ โรงแรมเป็นโรงแรมลึกลับ ติดทะเลสาบแห่งหนึ่งนะคะ ที่เปลี่ยนทริปในฝันของพวกเขาเนี่ยกลายเป็น nightmare หรือว่าเปลี่ยนเป็นฝันร้ายเลย วันนี้ สาม เรื่องที่หยิบมาฝากกันใครที่ชอบแนวไหนนะคะ ก็ลองไปดูหรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูแนวสยองขวัญก็ลองเปิดใจนะ บางทีเราอาจจะเจอแนวภาพยนตร์ที่เราชอบก็ได้ ต้องขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตปกติกันมากขึ้น ดูหนังกันมากขึ้นนะคะ อุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์กันนะ ใครอยากจะดูทุกเรื่อง แต่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีการไปจ่ายทีละเรื่องมันอาจจะหนักไป นี่เลยค่ะ M Pass นะคะ บัตรดูหนังรายเดือน เราเหมาจ่ายไปเลยนะ แค่เดือนละ สามร้อย บาท คุณผู้ฟังนะ สามารถดูได้ทุกเรื่องทุกรอบนะคะ แล้วก็ทุกระบบด้วย แต่วันนี้พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเอ็มมีเกมมาฝากกันนะคะ แล้วก็มีตั๋วภาพยนตร์มาแจกกัน ง่าย ๆ คุณผู้ฟังไปกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็เปิดโพสต์นี้ให้เป็น Public นะคะ ตอบหน่อยว่าคุณอยากดูภาพยนตร์ใหม่เรื่องไหนนะคะ ในสัปดาห์พร้อมกับเหตุผลสั้นๆเลย อย่างเอ็มเอ็มก็จะบอกเลยว่าเอ็มอยากดู Intruder อย่าให้ยูจินเข้าบ้านเพราะเอ็มชอบแนวภาพยนตร์สยองขวัญ บอกเราแค่นี้แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็ร่วมลุ้นกันว่าคุณฟังจะได้บัตรตั๋วหนังไปหรือเปล่าค่ะ